สวัสดีค่ะอาจารย์วันชัยคะ
สวัสดีครับทั้งสามท่านครับ
ครับ
สวัสดีครับ
พักนี้ไม่ทราบเป็นเพราะอะไรดาวพฤหัสมันแรงหรือว่ามฤตยูมันยังครอบอยู่หรือไง
อืม
หรือดาวพุธ
ทำไมเกิดอะไรคะอาจารย์ไม่อยากพูดเหรอคะ
ไม่ดาวพฤหัสเนี่ยมันก็เกี่ยวกับเรื่องกระบวนการยุติธรรม
อื
อืมอ๋อเรื่อง
อ๋อ
ม
เออเอออาจารย์
กตใช่ไหมอาจารย์
คือเรื่องดาวพฤหัสเนี่ยมันจะเกี่ยวกับ บุคคลในกระบวนการยุติธรรม
ครับ
อืม
ผู้หลักผู้ใหญ่ของแผ่นดิน
อืมอืม
พระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ยอยู่ในพวกครูบาอาจารย์นักพรตนักบวชผู้หลักผู้ใหญ่ผู้อาวุโสต่างๆทั้งหมดเนี่ย
อืม
เขาถือว่าเป็นดาวพฤหัส
อืมอืมอืม
อืม
ขนาดศิลปินอาวุโสยังทะเลาะกันด้วยกลอน
อืมอืมอืม
อืม
บางคนที่ ไม่อาวุโสก็ยังทะเลาะกันด้วยประตูหน้าต่างไม่ใช่กลอน
อืม อืม
ลูกบิดอะไร
อืมอืม
นะ ก็แปลว่า นันบรรดาดาวพฤหัสผมก็ลองมานึกถึงในแวดวงทนายความเนี่ยแม้กระทั่งโกงเงินคนพิการ
ก็อมเงินอีกเออ
อืม
อมเงินเนี่ยก็ถือว่าเสื่อมมาก เรื่องตำรวจก็คงไม่ต้องพูดก็เป็นข่าวตามปกติอยู่แล้วที่เกิดขึ้น
อืม
เรื่องพระสงฆ์องค์เจ้านะแวดวงในวงการพระศาสนาไม่ว่าจะเป็นเงินทงเงินทอนต่างๆเนี่ย ต้องยอมรับว่าเรื่องเงินทอนเนี่ยมันเกิดมาบัพการมากนะโก้
อืม
อืม
เอวาทเนี่ยเรื่องนี้พระเล่าให้ฟังจัดสัมมนาจัดประชุมนะ
ค่ะ
กำหนดไว้ให้10 ล้านให้พระเซ็นรับ10 ล้านแต่จริงๆได้เงิน5 ล้าน
อืม
คือพูดง่ายเห็นพระเนี่ยไม่มีปากไม่มีเสียง
อืม
และพระเนี่ยเอายังไงก็ได้พระก็แล้วแต่โยม นะและอีกอย่างเงินที่เอามาใช้ในการเลี้ยงพระสงฆ์องค์เจ้าจัดประชุมเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะจังหวัดพระสังฆาธิการต่างๆทั้งมวลเนี่ย ปกติก็จะมีญาติโยมเป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็จะมีเจ้าภาพในการเลี้ยงน้ำปานะอะไรตาอะไรต่างๆอยู่แล้ว แต่ในขณะเดียวกันทางเจ้าหน้าที่ของทางศาสนาเนี่ย ก็จะมีเงินสนับสนุนอยู่ก้อนนึง ดังนั้นเนี่ยท่านจะได้หรือไม่ได้แม้ไม่ได้พูดง่ายๆว่าทำได้อยู่แล้วโก้ ใช่ไหม
อืม
อืม
ก็ได้เติมมาให้มา10แต่รับไป5ก็ดีโยมนะอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกันมาเก่าแก่ในแวดวงพระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ยท่านเห็นตำตาว่าพวกเปรตเนี่ยมันกินมานานแล้ว
อืม
แต่ท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรถึงเวลา โลงมันก็แตกได้นะคุณว่า
อืม
อืม
เห็นบอกวัดในกรุงเทพนี่ก็จะตามมาวัดชื่อดังๆอีกหลายวัดเลยอาจารย์ครับ
คุณนี่ ผมว่าถึงเวลาแล้วที่มันควรจะชำระสะสางกันสักทีอันนี้ก็เป็นเรื่องของดาวพฤหัส
อืม ครับ
แล้วในเรื่องของ ศาลนี่คุณจะคิดได้ยังไงว่าอยู่ๆก็เกิดปัญหาของความขัดแย้ง
อืมอืมอืม
อืม
ปกติในกระบวนการศาลเนี่ยปัญหาเรื่องพวกนี้ไม่ค่อยมีนะโก้
ครับ
ครับ
เขาจะยึดหลักอาวุโสเนี่ยเป็นสำคัญ
อืม
อ่า
อืม
ก็แปลว่าเขาเอาอาวุโสเป็น ที่ตั้ง เพราะคนกว่าจะขึ้นมาเป็นรองประธานศาลฎีกามาเป็นประธานศาลอุทธรณ์อะไรเนี่ย ก็ถือต้องมีประวัติต่างๆมาเนี่ยในระดับที่ไม่ธรรมดาแล้ว
อืม
แล้วเมื่อมีอาวุโสสูงสุดก็ได้ แต่ปรากฏว่าในคราวนี้นี่ เขาก็พิจารณาแล้วว่าท่านอาวุโสสูงสุดแต่เนื่องจากประวัติคุณสมบัติจะต้องนำมาประกอบด้วย
อืม
เขาจึงบอกว่า จะเอาอันแน่นอนเขาก็เสนออาวุโสอยู่แล้ว แต่เมื่อพิจารณาจากอาวุโสแล้วมีประวัติมีคุณสมบัติบางประการที่น่าจะมีปัญหา เขาก็ไม่อาวุโสเขาทำให้ถูกต้องตามกฎหมายเอาอาวุโสก่อน
คือเขาใช้คำแรงนะเนื่องจากเป็นผู้ที่ไม่เหมาะสมที่จะดำรงตำแหน่งดังกล่าว
แต่
แม้ว่าจะเป็นผู้ที่มีอาวุโสสูงสุดก็ตามอาจารย์
เหรอ
โอ้ในคำแถลงของ
ในคำแถลงของคุณสืบพงษ์
ผลการประชุมกตเนี่ย
อืม
ซึ่ง
คุณคิดว่าแรง
ผมว่าแรงนะ ผมยังนั่งนึกว่าเอ๊ะแล้วอย่างนี้ถ้าผมเป็นโทษนะฮะถ้าผมเป็นเจ้าตัวเนี่ยผมเอ๊ะผมจะนั่งต่อในตำแหน่งอื่นผมยังลำบากเลยนะ
คือ ก็ปัจจุบันท่านเป็นประธานศาลอุทธรณ์ใช่ไหม
ก็นั่นน่ะสิ
ก็ต้องมีคำถามต่อไปว่า แล้วท่านเหมาะสมกับตำแหน่งนี้หรือเปล่า
อืมใช่ไหม
อย่างนั้นหรือเปล่า
คือถ้าแถลงแรงขนาดนี้เราก็แบบเฮ้ย
คุณกำลังจะถามนี้หรือเปล่า
โอ้โหไอ้ไม่ได้ประธานศาลฎีกานี่ก็ดองแล้วอ่ะแต่พอมีคำแถลงแบบนี้ก็โอ้โหตายแล้วฉันจะนั่งต่อได้ยังไงอ่ะเนาะ
ผมรู้จักกันตั้งผมเรียนมาด้วยกัน
อ
อื
ื
ม
ม
เรียนรามมาด้วยกัน
รามรุ่นหนึ่งใช่ไหม
เขารุ่นหนึ่งผมรุ่นสองแต่ก็สนิทสนมกัน
อืมอืม
อืม
แล้วก็ทำกิจกรรมมาด้วยกันแล้วก็เป็นคนชลบุรีด้วยกัน
อ
อื
ื
ม
ม
เพราะนั้นก็รู้จักพอสมควร
ครับ
ในระดับตั้งเรียนแล้วก็ท่านก็มาเติบโตทางด้านตุลาการผมก็มาเป็นทนาย
อืม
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 เพราะฉะนั้นชื่อเสียงเกียรติยศความปรากฏของท่านนี้ก็ทราบเป็นหย่อมๆมาโดยตลอด
อืมอืม
อืมอืมอืม
ก็วันนี้ก็ท่านกำลังจะเป็นประธาน แต่ก็ยามบุญมากาไก่ก็กลายเป็นหงส์
อืม
อันนี้เกี่ยวกับอาจารย์เนาวรัตน์หรือเปล่า
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ยามบุญลงหงเป็นกาหน้าชงน
อืม
ยามบุญมาหมาหมูกลายเป็นคน ยามบุญหล่นคนเป็นหมาหน้าอัศจรรย์
อืม
ชีวิตแต่ละคนนี่ก็ไม่แน่
อืม
ถึงบางคราวเนี่ยคิดว่าจะได้มันไม่ได้ ใครจะคิดว่าสมเด็จช่วงก็อาวุโสสูงสุดนะโก้
อ่าใช่
อืม
เห็นไหม
อืม
นี่ก็คือดาวพฤหัสเหมือนกัน
อืม
ก็ถือว่าท่านอาวุโสสูงสุดแต่ถึงเวลาเขาก็คงจะมองถึงความเหมาะสมด้วย
อืม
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 ท่านสิริชัยนี่ก็ต้องถือว่าอาวุโสสูงสุด
อืม
แต่ถึงเวลาเขาก็คงจะเอาความเหมาะสมมาใช้ด้วย
อืม
เพราะเป็นที่มาของ ดาวพฤหัส
อืม
วงการของศาลเนี่ยเป็นเรื่องดาวพฤหัสไปแล้วทีนี้ผมกำลังพูดถึงทนายในส่วนที่เป็นอาชีพของผม
อืม
อืม
เมื่อเหตุเกิดตรงนี้เนี่ย มันถึงข่าวดีเหมือนกันที่ฝีแตกผี
อืม
โลงแตกด้วย
อืม
นะ
อืมอืม
คือ ลำพังทนายความที่มีการประพฤติทุจริตช่อฉนชั่วช้าสารเลวตบัดศีลตบัดสัตว์กะล่อนปิ้นป้อนตอแหลโกหกดำเป็นขาวขาวเป็นดำปั้นผีลุกปลุกผีนั่ง มันก็พอมีอยู่บ้าง
อืม
และสภาทนายความเนี่ยตั้งแต่สมัยผมเป็นเลขาธิการมา 3-4 สมัย รวมทั้งและยุคปัจจุบันต่อๆกันมา อยากจะบอกกับคุณเลยผมเชื่อเหลือเกินทั้งวาดทั้งเอทั้งใครก็ตามที่ประกอบอาชีพอะไร ถ้าเรามีนักข่าวนักจัดรายการสังกระบวยเฮงซวยเนี่ยเราก็ไม่อยากให้สมคบหาสมาคมถูกต้องไหม
อืม
อืม
ครับ
เราก็ถือว่าเสียถ้ามีสื่ออะไรในลักษณะที่ไป กินปิ้งบาทค่าสินบนเรียกรับเงินนี่เราก็เสียด้วยเหมือนกัน
อืม
ในแวดวงทนายผมก็ยืนยันเลยว่าทนายเลวๆทนายชั่วๆเนี่ยทนายความดีๆเขาก็รังเกียจ และยิ่งสภาทนายความมีเรื่องร้องเรียนคนเลวๆแบบนี้เข้ามาเนี่ย เขาไม่เอาไว้ให้เป็นเสนียดแน่นอน ขอให้ท่านผู้ฟังฟังรายการนี้ที่ใช้บริการของทนายความเนี่ย พึงมั่นใจได้ว่าไอ้ที่ว่าเฮ้ยทนายมันก็ช่วยทนายแมลงวันไม่ตอมแมลงวันส่วนใหญ่เขาฆ่าแมลงวันเลยครับ
อืม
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 เขาเห็นมันบินมาเนี่ยเขายิงฮะ
บี้เลยนะ เขาบี้เลยใช่ไหม
อืม
เขาบี้เลยมีไม้ตีเนี่ยเขาตีเลยทันทีเลย
อืมอืม
เพราะเรารู้ว่ามีทนายความเลวๆเนี่ยมันทำให้องค์กรเนี่ยเขาเสียทำให้ภาพของทนายความก็เสีย นะแม้แต่พระสงฆ์องค์เจ้าก็เหมือนกันถ้ามีใครก็ตามที่ตาย เรียกว่าปลาตายตัวเดียวนี่ข้องเขาก็เน่าไปด้วย
อืม
เพราะอันนี้ ผมก็ยังอยากจะเรียนกับท่านผู้ฟังเอาละเรื่องทนายความคนนี้เนี่ยผมเชื่อเหลือเกินถ้าเกิดการสามประสานทราบว่าหนึ่งทางวงการตำรวจเขากำลังจะลอดออกไปใช่ไหมถูกต้องไหม
ค่ะ
อืม
พอรู้สึกว่าเขายังมีคดีข้อหาปลอมเอกสารใช้เอกสารปลอม
อืมอืม
นะ คดีอะไรที่มันน่าจะจบได้และมันยังคาอยู่เขาก็ไม่ปล่อยให้จบหรอก
อืม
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 เขาจะทำให้ชีวิตและอาชีพจะจบต่อไป
เพราะว่าล่าสุดนะอาจารย์เห็นมีสุภาพสตรีท่านหนึ่งก็ออกมาบอกคือเขาบอกว่าคนเขาเนี่ยเป็นคนแนะนำทนายคนนี้ให้กับคุณแม่น้องบีมแล้วตัวเขาก็โดนไปด้วยประมาณล้านกว่าโดนโกงเงินไปเหมือนกัน
ต่อ โอ้โห
ทนายคนเดียวกันเนี่ยนายพิสิทธิ์เนี่ยนะคะ
ไปแตะไม่ได้เลยนะแตะนี่เสียเงินทันทีผมว่ากำลังจะแนะนำให้เอรู้จักอยู่นะเนี่ย
โอ้โทษทาง <laughs> ดิฉันขอรู้จักอาจารย์คนเดียวก็พอค่ะ ทนายอื่นอย่าเพิ่งตอนนี้ยังไม่มีคดี
แม้ขนาดแค่ไปสัมผัสแนะนำมันยังล่อเขาเป็นล้านเนี่ยถ้ามันไปว่าความให้เขามันไม่ล่อไป5
เออ
ล้านเลย
เออ
แล้วตอนนี้ก็ตามหาตัวไม่ได้ด้วยนะอาจารย์มันก็มีความกังวลกันต่อว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่มีทรัพย์มีสินอะไรแล้วมันจะเอาเงินที่ไหนมาคืนคุณแม่ล่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่คุณตั้งคำถามไว้ประเด็นแรกก่อน ผมว่าคดีอาญาเนี่ย เชื่อเหลือเกินว่าทั้งตำรวจ เขาก็คงจะดำเนินการและอัยการก็จะสั่งฟ้อง
อืม
ถ้าฟังจากข้อเท็จจริงอย่างนี้ไม่มีการบรรเทาผลร้ายอะไรเลยนะ เช่นไม่ยอมใช้เงินคืนเงินเขาเลยเนี่ยผมว่ามีคุกเป็นที่หมายในเบื้องหน้าได้
อืม
รู้สึกเขาไปแจ้งความอะไรแล้วนะฮะอาจารย์
นั่นดอกที่หนึ่ง เฮ้ยเขาคดีเขารู้สึกว่าคือพูดง่ายๆคดีฉ้อโกงเนี่ยน้องเขาก็ถูกเล่ห์เพทุบายเนี่ย
อืม
อืม
ถอน
อืม
แต่ไอ้คดีปลอมเอกสารใช้เอกสารปลอมเนี่ยมันยอมความไม่ได้
เออ
อืม
คือพูดง่ายๆเขาก็ต้องคือถ้าคุณทำดีเนี่ยคนก็ต้องพยายามช่วยใช่ไหม
อืม
แต่ถ้าคุณทำไม่ดีทำอะไรประพฤติทุจริตประพฤติมิชอบเนี่ย อะไรที่เขาคิดว่ามันจะจบได้เนี่ยเขาก็ไม่ยอมให้คุณจบ
อืม
เขาก็คิดอย่างเดียวทำยังไงคุณจบชีวิต
อืม
และทำยังไงคุณจบจากอาชีพนี้
อืม
สองกระทรวงยุติธรรมก็ออกมาตะลึกตึบตับ ทั้งเงินช่วยเหลือทั้งเงินเยียวยาทั้งเงินค่าวางศาล นะฮะ
ฮะ
สามสภาทนายความก็ออกมาเงื้อง่าตั้งดาบลับว่าจะฟันคอมันให้ขาดจากอาชีพนี้นะฮะ
อืม
สี่ เนติบัณฑิตยสภาก็รับว่าจะเอาทนายความมาฟ้องร้อง ขุดสมบัติตามล่าหาสมบัติกับหมอนี่
เออ
อืม
เพราะนั้นคำถามของเอก็มีต่อไปเอาละเรื่องคุก ก็มีที่หมายเรื่องอาชีพทนายความก็คงจะต้องถูกลบชื่อ
อืม อืม
ประเด็นต่อมาว่าเฮ้ยน้องบีมจะได้เงินหรือเปล่า
อืม
อืม
ถูกต้องไหมครับ
อืม ครับ
หนึ่งผมว่าถ้าดูสืบทรัพย์แล้วมันมีทรัพย์สินเห็นว่ามันมีบ้านเช่ามีบ้านมีอะไรอย่างเนี้ย
อืม อืม
ก็เชื่อเหลือเกินก็สามารถจะยึดจะอายัดอะไรอะไรได้อีกต่อไป
ครับ อืม
แต่ถ้ามันไม่มี ผมว่า ก็คงจะต้องจัดคอนเสิร์ตทนายความอาจจะต้องเป็นเจ้าภาพนะว่านะ
ทนายต้องร้องเพลงกันใช่อาจารย์เดี๋ยวผมทำให้
ผมว่าจะต้องหาดนตรีมโหรีจัดกิจกรรมช่วยน้องบีมทดแทนที่เราเองเนี่ยคนในวงการของเราเนี่ยไปกระทำต่อเธอเนี่ย
เออ
อืม
โอ
และที่สำคัญที่สุดเธอแลกมาด้วย
้ เรา
ความพิการของร่างกายแล้วเรามาโกงเงินคนพิการอีก
เออเออ โอ้ยไม่คิดไม่ออกเลยอาจารย์แต่เราทนายน่ารักนะอาจารย์ถ้าทำแบบนั้นอืม
ผมว่าไม่รู้ว่าใจคุณเนี่ยมันทำด้วยอะไร
อืมอืม
นะครับ เอาละผมเชื่อว่าคนนี้บั้นสุดท้ายของชีวิตชาตินี้ไม่ได้ผุดได้เกิดครอบครัวก็คงไม่รู้จะเอาหน้าไปสู้กับสังคมได้ยังไงต่อไป
อืมอืมอืม
ประเด็นต่อมาผมอยากจะบอกให้ท่านผู้ฟังที่ฟังรายการนี้ ถ้าท่านเห็นว่าทนายคนไหนทุจริตกระล่อนปิ้นป้อนชั่วช้าสารเลว ท่านอย่ายอมจำนนนะครับ
อืม
อืม
และอย่าไปคิดว่าไอ้คนเลวจะมาทำอะไรกับท่านได้
อืม
ถ้าท่านทำงานกับเขาแล้วรู้สึกว่ามันไม่ค่อยตรงไปตรงมาหนึ่ง เปลี่ย
อืม
นเลย บางคนก็บอกอ้าวเสียตังค์ไปแล้วดีกว่าที่มันจะมาโกงอีก5 ล้านแบบนี้
อืม
บางทีเสียไปแล้วเอาเราจะเรียกคืนได้ยังไงอะไรกันเนี่ยผมว่าดีกว่า
ก็ว่ากันอืม
เหมือนไอ้ผู้รับเหมาที่สร้างบ้านแล้วเราเฮงซวยสังกะบวยจะปล่อยให้มันทำต่อไปหรือนะ
อืมอืม
ผมว่าต้องหยุด แล้วเปลี่ยนคนใหม่หารือผู้รู้ตัดสินใจให้ดีแล้วก็อะไรร้องสภาทนายความได้ อะไรที่ดำเนินการได้แล้วอย่าไปตัดสินใจโดยลำพังเหมือนแม่น้องบีมและก็น้องบีม
อืม
คนมันก็ล่อนปิ้นป้อนหลอกลวงช่อฉนได้แม้กระทั่งว่าไปหลอกเขาว่าให้ใส่ชื่อปกติแล้วเรื่องเงินเรื่องทองนะเอว่า
อืม ครับ
ค่ะ
บริษัทเนี่ยเขาจะจ่ายผู้เสียหาย
ค่ะ
อืม
อืม
แม้แต่เช็คเวลาจะจ่ายเขาก็จ่ายผู้เสียหาย
ค่ะอาจารย์
อืม
ฟังเสียงน้องเอเหมือนกับบอกจะหมดเวลา
หมดแล้ว หมดแล้วเกินแล้วแน่
ขอบคุณ
โอ
ๆ
ครับอาจารย์พรุ่งนี้
เคครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
พบกันครับสวัสดีครับ